สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง Waewaew Channel วันนี้นะคะก็เป็นวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็วันนี้มีโอกาสพิเศษก็คือเพื่อนของแววแววค่ะ คุณนิดหน่อยแห่งเพจเจ้าแม่ศัลยกรรมนะคะ คุณ Atittayapa Photiya นะคะ จะได้มาเลี้ยงขนมแล้วก็นมให้กับเด็กๆนักเรียนโรงเรียนบ้านค้อโนนเพ็กนะคะ ก็โดยที่วันนี้นะคะนิดหน่อยไม่ได้เป็นคนมาแจกด้วยตัวเองเนาะเนื่องจาก ติดภารกิจเนาะทำงานอยู่ที่กรุงเทพ แต่ว่าก็ได้ให้คุณตากับคุณยายนะคะ ซึ่งอาศัยอยู่ที่บ้านโนนนะคะตำบลรังแร้ง แล้วก็มีเพื่อนบ้านใกล้เคียงบ้านคุณตาคุณยายนะคะ มาช่วยกันแจกในครั้งนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะคะไปรับชมบรรยากาศนะคะ การแจกขนมแล้วก็แจกนมนะคะ ไปกันค่ะ
มาอีก เดินมาอีก เออ เดินมาเลย เออ เดินไป เดินไปข้างหน้าเลย เดินมา เออ เดินมา เออ ขอบคุณค่ะด้วย ไปลูกไป ถ่ายวิดีโอ ไปลูกไปเนี่ย ได้ได้ได้ ขอบคุณค่ะลูกขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอนับเอาเลยเดี๋ยวรอนับไปกับพี่ มาลูกเดินมาอีกเดินมาข้างหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ เออ ขอบคุณครับด้วย เออ ไปไปกลับไปห้องไป ขอบคุณ โอ้ได้ล็อกอินเลยตัวนี้
เด็กชายวีระพงษ์ เป็นลูกศิษย์คุณครูนี่แหละ เออคุณครูเคยสอนเขาตอนอยู่ป ทุกคนนี่แหละคุณครูเก่าๆอ่าเมื่อก่อนยศปัจจุบันท่านชื่อ Atittayapa Photiya นะครับ เออเคยรู้จักไหม เออเมื่อก่อนเขาชื่อคุณนิด เออตอนนี้ชื่อเล่นเป็นนิดหน่อยนะครับ เออไม่ได้มาเนื่องจากท่านอยู่กรุงเทพ ปฏิบัติภารกิจอยู่ที่นั่น ใจบุญ อยากจะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่บางอย่าง ที่ลูกๆหลานน้อง
โอ้เด็กหญิงมิ้วยกขึ้นหน่อย อร่อยไหมเออ
ครับผมก็เพื่อ อนาคตล่ะก็พ่อแม่เขาก็สิได้เป็นที่พึ่งพาต่อไปในอนาคตขอบคุณครับ
ค่ะและในโอกาสนี้นะคะก็ขอขอบพระคุณนะคะ คุณตาคำมูลจันทพันธ์นะคะ คุณตาเทพนะคะ แล้วก็คุณยายทองคำบุญเหลืองนะคะ คุณยายตู้นะคะ ที่ได้มาเป็นตัวแทนมอบขนมนะคะ แทนคุณนิดหน่อยนะคะ คุณ Atittayapa Photiya นะคะ แล้วก็ แล้วก็เพื่อนเพื่อนบ้านของคุณยายด้วยนะคะ ก็ขอกราบขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่า โอกาสหน้าหรือว่าโอกาสต่อๆไปนะคะ คุณยายก็จะได้มา ทำบุญอมอบ อาหารนะคะ ให้กับเด็กๆนักเรียนในครั้งต่อไปนะคะ ก็ขอกราบขอบพระคุณคุณตากับคุณยายนะคะ แล้วก็คุณนิดหน่อยนะ มาณโอกาสนี้นะคะ ค่ะแล้วก็ขออ้างอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะคะ ขอให้คุณตาคุณยายนะคะ มีสุขภาพแข็งแรงเนาะอยู่กับลูกหลานไปนานๆ แล้วก็ขอให้คุณนิดหน่อยนะคะร่ำรวยร่ำรวยนะคะอ่า เพจเจ้าแม่ศัลยกรรมความงามเนาะปังปังปุริเยไปเลยนะคะ มีลูกค้าจ้างงานเยอะๆไปเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ